ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ออกมานอกสถานที่ให้ FC ชมพระเครื่องรายการสำคัญและนิยมมากๆนะครับ ซึ่งผมเองนะครับได้มีโอกาสได้เก็บสะสมไว้บูชานะครับ นั่นคือเหรียญหลวงพ่อศรีนะครับ พระประธานในอุโบสถวัดศรีเอี่ยม เขตบางนากรุงเทพมหานครปี 57 ในงานที่ระลึกงานยกช่อฟ้าอุโบสถวัดศรีเอี่ยม เขตบางนานะครับปี 57 นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นกล่องเดิมๆเลยนะครับของเหรียญหลวงพ่อพระศรีนะครับ ผมให้ชมด้านในเหรียญนี้ เป็นเหรียญทรงเสมานะครับ ขออนุญาตขยายให้ FC ชมนะครับ เป็นเหรียญทรงเสมา ซึ่งประทับองค์หลวงพ่อพระศรีนะครับเต็มองค์จารึกข้อความหลวงพ่อพระศรีเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย และก็ตอกยันนะนะครับ ด้านซ้ายของเหรียญและด้านขวาก็มีคล้ายๆรูปช่อฟ้านะครับ เป็นโค้ดสำคัญของวัดศรีเอี่ยมในการจัดสร้างนะครับ เป็นห่วงเปิดด้านบนนะครับ และก็มีความงดงามนะครับ ลายไทยลายกระดกเน้นเป็นลวดลายของเหรียญซึ่งเป็นรูปแบบของเหรียญทรงเสมาที่เห็นโดยทั่วไปนะครับ แต่ความพิเศษของเหรียญนี้นะครับก็คือยันนะด้านหลังอีกส่วนหนึ่งครับที่ขึ้นด้านบนตามที่ FC เห็น เป็นยันขนาดใหญ่ที่ขึ้นด้านบนนะครับจารึกข้อความที่ระลึกในงานยกช่อฟ้าอุโบสถนะครับ วัดศรีเอี่ยมเขตบางนากทมปี 57 นะครับ ซึ่งเหรียญลำดับนี้เป็นเหรียญลำดับหมายเลข 59 นะครับ ซึ่งเห็นการตอกลำดับอยู่ที่ด้านขวาของเหรียญด้านหลังนะครับ FC เห็นแล้วนะครับ ผมเชื่อว่า FC จะเห็นความแท้ความชัดของเนื้อโลหะอย่างชัดเจนนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมได้รับมาจากท่านเจ้าวัดวัดศรีเอี่ยมเขตบางนากรุงเทพมหานคร ในปี 2557 นะครับ ในการจะสร้างพระอุโบสถในการยกช่อฟ้าพระอุโบสถนั่นเองนะครับ ผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เช่าบูชาพระเครื่องและเหรียญสำคัญทุกรายการรวมทั้ง FC ที่แชร์วิวและ Text นะครับวิดีโอ Text View นะครับ Take Share และ Take Subscribe ทุกคลิปวิดีโอรวมทั้ง FC ที่เช่าบูชาพระเครื่องและเหรียญสำคัญของเราทุกรายการดูจากพระเครื่องรายการนี้แล้วนะครับ FC คงจะเห็นความแท้ชัดความชัดเจนว่าสวยงามและแท้ขนาดไหนนะครับ ขอบคุณ FC มากๆนะครับ ขอ FC ทุกท่านมีความสุขสำเร็จตามที่ปรารถนาทุกอย่างทุกประการนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ